สงสารจริงๆนะครับคนนี้ ไปกดเลยพี่
ไปกดเลย
โอ้ผมเหลือแค่20
อ่ะไป OMG สู้
OMG สู้ตาย
อะไรไม่ค่ะที่ได้ก็ถือว่าโอเคแล้ว
ใครเป็นฆาตกรอ่ะส่งซิกหน่อย
ขอพูดหน่อยนะ ใครไม่รู้ว่าเป็นขอให้กูทำภารกิจสักแป๊บก็ยังดีอย่าเพิ่งฆ่าล่ะ
โชคดีฮะโชคดีปิดไหม
ศพสีเขียวอยู่หน้าห้องไฟ
yes กูไม่ใช่คนแรกกูรอด
เดี๋ยวใจเย็น
self report เหรอ
ใจเย็นๆผมเดินมาจากไอ้ห้อง
มีไอ้เฟิร์สกับน้องลี่ตาย
ที่มันมีสแกน ห้องที่มันสแกนผมเพิ่งเดินมา ทำไมต้องเร็ว
ได้พี่เชื่อมองแต่ถ้าไม่ใช่ self report คือ นั่นแหละนะ
ผมเห็นคนที่สวนทางมาคือสีม่วง
อ้าวเอาเสียงแตกว่ะเสียงแตก
อะไรคือ self report
self report คือฆ่าเอง report เอง
อ๋อ
ผมให้หลักฐานแค่นี้อ่ะ
เมื่อกี้ผมฆ่าสีแดงอยู่
เมื่อกี้ฆ่าสีแดง
ใช่อยู่ที่ด่าน
โอเค เมื่อกี้ไอ้รามบอกเมื่อกี้ฆ่าสีแดง มันแหง่ใช่ไหม กำลังแหง่มีดออกมาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่กำลัง
โอเค แล้วสรุปพี่ต้องโหวตใคร
ผมถามก่อนสีดำอยู่ไหน ไม่สีดำอยู่ไหนสีดำอยู่ไหนสีดำอยู่ไหน
คุณไปอะไร
เอ้าพี่พีกออก โอ้หนีความผิดหรือไงเนี่ย
รอบต่อไปคุณเจอผมเนี่ย
เอาให้พี่โหวตใครให้พี่โหวตใคร
ไม่รู้ผม skip ไปแล้วอ่ะ
โอเคงั้นพี่กด skip นะ
สีดำอยู่ไหน
ผมเชื่อใจบาลิสอ่ะ
ไม่ผมถามก่อนสีดำอยู่ไหน
เอาพี่ไม่เกี่ยวนะ
ความแค้นส่วนตัวพี่ มืด
ยูตายไม่ได้เป็นเลย ตายไม่เป็น อะไร เป็นตายต้อง ไม่กดอันนี้ตืดเหงาครับ เห็นไหม
อืม
ตืดเหงาครับ แต่หามามีคนเดินผ่านมา
ร้ายยิ่งนัก
อันมานาน น้องตายสุดยอด
เอาไว้ตัวว่าตัวรีบบอกอยากรู้แค่นี้
น้อง